สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2564 นะคะ ก่อนอื่นย้ำกันก่อนเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายแบบวงกว้าง ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเองสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุด นั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับครูนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้กับครูได้ง่ายๆ โดยการกด Subscribe กดไลค์นะคะ แล้วก็ไปติดตามอีกช่องหนึ่งนะ ที่มีเป็นในส่วนของการดูดวงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการไลฟ์นะคะ ก็นั่นก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้านั่นเอง อ่ะ มาเลือกไพ่กันเลยนะจ๊ะ ทั้งหมด 12 ใบนะคะ 12 ภพเรือนค่ะนะคะ มาดูกันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในเดือนนี้สำหรับคนวันเสาร์ค่ะ เลือกไพ่ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ โอเค ได้มาเรียบร้อยแล้ว 12 ใบมา ดูซิจะเป็นยังไงแบบไหนนะคะ อันดับแรกค่ะ ตำแหน่งตนุนะคะ พูดถึงตัวตน กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ โอเคนะคะ เรามาดูตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ นั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งตนุ ตำแหน่งตัวตนของเรา ความรู้สึกนึกคิดนั่นเองนะ ช่วงนี้คนวันเสาร์ค่ะ กลับมาความคิดไอเดียนะ create นะคะ พุ่งอีกแล้วนะคะ อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญ แล้วก็เด็ดมากที่สุดสำหรับคนวันเสาร์อะไร คุณอยากจะยืน คุณอยากจะทำด้วยตัวเองค่ะ ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจ การศึกษาต่อ หรือการทำอะไรเพิ่มเติมที่เกิดประโยชน์ให้กับตัวเองเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะลุยทันทีนะ คุณจะมีความรู้สึกว่าณตอนนี้สิ่งที่คุณเชื่อมั่นที่สุดเนี่ย คุณเชื่อมั่นตัวเองนะคะ ซึ่งไอ้ความเชื่อมั่นเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่ามันส่งผลดีในเรื่องของงานนะคะ เพราะว่าตำแหน่งกัมมะนะคะ หรืองานหลักที่คุณทำอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมาก ขึ้นมานะคะว่าเป็นช่วงที่รุ่งโรจน์ของคุณเป็นเดือนที่ดี คุณทำอะไรหยิบจับอะไรโอกาสประสบความสำเร็จสูง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงว่าในเรื่องของการ support การสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนกับเจอคนที่หักหลังคุณหรือคิดไม่ดีกับคุณแต่ว่าสุดท้ายแล้วณวันนี้เขาเหมือนกับว่าเขาแพ้ภัยตัวเองเขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะเขาได้แต่เหมือนกับคอยจ้องมองแล้วก็ดูในเรื่องของความสำเร็จของคุณเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นใครที่หวังในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็งานเนี่ยจะหนักไหมจะเครียดหรือเปล่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีแล้วก็ราบรื่นค่ะถามว่าเหนื่อยไหมมันมีเหนื่อยอยู่แล้วแหละเพราะว่า พื้นฐานคนวันเสาร์อ่ะจะไม่ได้อะไรโดยง่ายๆอยู่ละจะต้องในเรื่องของการใช้แรงการใช้กำลังใช้ความทุ่มเทแต่เพียงแต่ว่านะคะในเดือนนี้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทุ่มเทหรือตั้งใจเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามันประสบความสำเร็จง่ายขึ้นนั่นเองค่ะส่วนต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งกระดุมพระพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะการเงินขึ้นมานะคะการเงินคุณยังคงมีใช้จ่ายค่ะนะคะก็คือสามารถที่จะใช้ชนได้จนถึงเดือนแต่มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะเอาเงินไปทำลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่นะคะคุณกำลังชั่งใจอยู่ค่ะนะคะว่าจะเอาเงินไปลงทุนไปทำอะไรแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่านะคะเป็นในเรื่องของการที่คุณใช้จ่ายเนี่ยคุณต้องระมัดระวังหมดไปกับอะไรนะคะเงินเนี่ยจะหมดนะคะไปกับในเรื่องของความอยากได้อยากซื้ออยากนั่นอยากนี่ของคุณเองนี่แหละนะคะเกิดจากกิเลสของตัวเองล้วนๆเลยซึ่งถ้าเกิดคุณมีการวางแผนแล้วก็มีการคิดคำนวณในเรื่องของเงินเนี่ยนะคะสามารถที่จะใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนไหมใช่แต่เพียงแต่คุณน่ะมีเกณฑ์แนวโน้มที่อยากจะซื้ออยากจะจ่ายเงินกับอะไรสักอย่างนึงซึ่งมันจะมีผลกระทบไหมก็ต้องระมัดระวังนะเพราะไพ่ขึ้นมาว่ามันมีผลกระทบค่อนข้างที่จะเยอะแล้วคุณอาจจะเครียดแล้วก็วิตกกังวลได้กับการจ่ายเงินครั้งนี้ค่ะส่วนต่อมานะคะตำแหน่งสหัชชะนะคะจะหมายถึงในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางใกล้ๆสบายๆไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะนะคะมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ จะไปแต่ที่เดิมซ้ำๆเป็นแบบนั้นนะคะส่วนเกณฑ์การเดินทางไกลไม่ได้ส่งผลดีฉะนั้นถ้าเกิดในช่วงจังหวะนี้ใครมีความคิดที่อยากจะเดินทางไกลนะคะหรือว่าคาดหวังไปถึงในเรื่องของการที่จะไปท่องเที่ยวไปทำงานต่างประเทศแบบนี้อันนี้ขึ้นมาไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะขึ้นมาว่าแนวโน้มอาจจะต้องชะลอแล้วก็คือรอดูระยะเวลาในเรื่องของโอกาสไปก่อนแต่ว่าถ้าเกิดการเดินทางใกล้ๆนะคะสบายๆส่วนคนที่อยากจะหางานใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้งานไหมหรือคนที่รองานอยู่มีค่ะจะได้งานจากคนรู้จักแต่ว่างานเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่าอาจจะไม่ได้เป็นงานที่ ตอบโจทย์คุณทั้งหมดเพราะว่ามันขึ้นมาว่ามันเป็นงานเบื้องหลังอย่างเช่นบางคนทำงานเซลล์อาจจะต้องเปลี่ยนไปในเรื่องของการทำงานเอกสารไม่ได้เจอผู้คนเท่าไหร่แบบนี้นะคะมันขึ้นเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทำได้ไหมทำได้แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่งานที่เป็นสไตล์คุณหรือว่าตรงใจคุณทั้งหมดแต่ก็ถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีส่วนในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของเพื่อนค่ะมีเกณฑ์นะคะที่เพื่อนเก่าแต่ว่าเพื่อนเก่าคนเนี้ยไม่ใช่เพื่อนเก่าแบบที่เป็นเพื่อนเลยแต่จะกลายเป็นว่าเป็นคนรักเก่า เป็นคนเก่าที่คุณเคยรู้สึกดีจะกลับมาพูดคุยกันนะคะแล้วมันจะส่งผลยังไงอ้าวส่งผลดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าคบคุยกับเขาไปแล้วมันไม่ได้มีปัญหาก็สามารถที่จะเปิดใจแล้วก็คุยกันได้นะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่ามันก็ยังมีความสุขอยู่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรเพราะว่า คนวันเสาร์เองเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยณวันนี้คือเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยอยู่ละคุณจะเชื่อใจหรือคุณจะให้ใครเข้ามาในใจคุณสักคนนึงที่คุณสามารถที่จะบอกเล่าทุกเรื่องเนี่ยมันยากอยู่ละฉะนั้นการที่จะมีคนที่เข้ามาหรือพูดคุยมันเป็นแค่ช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งหรือว่าช่วงในเรื่องของเกณฑ์ก็คือเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนตำแหน่งพันธุค่ะพูดถึงในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะญาติพี่น้องครอบครัวต้องระมัดระวังค่ะเกี่ยวกับการพูดจามีเกณฑ์ที่จะทะเลาะขัดแย้งกันมันเหมือนกับต่างคนต่างแรงอะนะคะคุณก็แรงเขาก็แรงหรือคนแบบที่คุณมีปัญหาอยู่แบบนี้มันเลยเป็นการในเรื่องของการที่จะปะทะคารมกันแล้วก็ตกไปในเรื่องของตำแหน่งอริตำแหน่งอริตรงนี้นะคะเห็นไหมคะว่ามันจะหมายถึงในเรื่องของคนที่จะทำให้คุณแบบไม่สบายใจนะคะคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะระเบิดได้เลยแล้วคนนั้นเป็นใครคนนั้นจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่ามีเกณฑ์แนวโน้มที่อาจจะเป็นน้องของคุณนะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นลูกน้องที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยหน่ายเหนื่อยใจนะกับตรงนี้นะคะแต่มันขึ้นมาว่าเป็นญาติพี่น้องแหละแต่สุดท้ายแล้วคืออายุเขาอาจจะน้อยกว่าคุณนะคะส่วนเพิ่มเติมในเรื่องของตำแหน่งนี้จะหมายถึงในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วย ที่อยู่อาศัยอันนี้คือดีนะคะแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอีกแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วถามว่าทุกวันนี้อยู่แล้วมันดีมันมีความสุขมัน happy ไหมมันก็ happy มีความสุขดีถ้าเกิดจะเปลี่ยนแปลงนะครูแนะนำนะคะก็คือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยการที่เปลี่ยนวอลเปเปอร์ใหม่นะคะการทำอะไรใหม่ๆโดยการที่เหมือนกับเปลี่ยนบรรยากาศนะคะแต่ว่าไม่จำเป็นถึงขนาดที่ต้องซื้อของอะไรเข้ามานะคะซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรใหม่อันนี้ไม่มีนะคะแต่เหมือนกับคุณอยากจะเปลี่ยน feel เปลี่ยนความรู้สึกของห้องก็คือเปลี่ยนวอลเปเปอร์เปลี่ยนผ้าม่านอันนี้คือช่วยได้นะคะจะทำให้สุขกายสบายใจมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตำแหน่งเนี่ยขึ้นมาเป็นการส่องกระจกคุณต้องไปดูดีๆกระจกที่บ้านนะคะได้ทำความสะอาดบ้างไหมมันมัวมันหมองหรือเปล่าหรือว่าคุณส่องกระจกทีแบบโอ้โหมีคราบอะไรเลอะอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือไม่ได้นะมันเป็นจุดที่เป็นเหมือนกับเป็นพลังงานลบเข้ามาสะท้อนตัวเราอ่ะฉะนั้นกระจกจะต้องใสสะอาดตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับเดือนนี้เป็นการแก้เคล็ดเป็นการเสริมดวงเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ครูให้นะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งปุตตะ ตำแหน่งปุตตะจะหมายถึงในเรื่องของบุตรหลานบริวารดีเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดคนไหนที่ เป็นหัวหน้าแล้วมีลูกน้องก็คือลูกน้องเนี่ยสั่งได้ตามใจแต่คุณต้องสั่งเขานะถ้าเกิดคุณจะให้เขาคิดเองทำอะไรเองอ่ะเขาคิดเองไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณแบบทำแบบนี้สิแบบนี้สิเขาจะทำตามขั้นตอนรวมถึงในเรื่องของ ลูกหลานนะคะบริวารนะคะที่เราแบบเด็กอย่างเงี้ยค่ะที่เราดูแลอยู่แบบนี้คือเราจะต้องบอกเขาว่าเขาต้องทำอะไรนะคะและต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งปัตตนิ พูดถึงในเรื่องของความรักละ ความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้หวานชื่นหรือว่าไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ที่แบบอยู่ด้วยกัน2คนน่ะแต่มันจะเป็นในเรื่องของการที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นแก๊งไปเจอเพื่อนแบบนี้ค่ะความสัมพันธ์มันก็ดีค่ะแต่ว่าการที่คุณคบกันเนี่ยณวันนี้คุณไม่ได้มองแค่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นอะไรที่หวือหวาหรือต้องหวานต้องเติมเต็มแต่คุณมีความรู้สึกว่าคือมองแล้วมันสุขกายสบายใจมองตาแล้วรู้ใจเหมือนกับได้เรา ได้มีเพื่อนได้มี partner ได้มีคู่ชีวิตที่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้ในทุกๆ part นะคะมันก็เลยขึ้นมาว่า feel ความรู้สึกความสบายใจในเรื่องของการคบหากันเป็นแบบเพื่อนนะคะส่วนคนโสดจ้ะ ไหนดูซิคนโสดเป็นยังไงโอ้โหคนโสดนะต้องระมัดระวังค่ะนะคะเพราะว่าขึ้นมาคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอนะคนที่ถูกใจแต่เพียงแต่ว่าคนนั้นเขาจะมีความลับอะนะคะหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเช่นบางทีคุณคุยกับเขาไปช่วงแรกคุณจะมีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมเขาน่ารักจังเลยเขาเข้าใจเราจังเลยเขาใจเย็นจังเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาค่อนข้างที่จะใจร้อนพร้อมระเบิดหรือว่าโปรไฟล์เขาดูดีแต่จริงๆแล้วชีวิตเขาไม่ได้ดีอย่างนั้นนะคะฉะนั้นต้องค่อยๆศึกษามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาค่ะมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะอายุนะคะมากกว่าคุณแต่จะมากกว่าคุณไม่กี่ปีประมาณช่วง 3-5 ปีเท่านั้นนะคะโอเคและก็ตำแหน่งมรณะค่ะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุสุขภาพคุณต้องระวังเกี่ยวกับสายตาค่ะคุณใช้สายตาเยอะเห็นไหมคะไพ่ขึ้นมาว่าอาจจะมีตาข้างใดข้างหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่ามันมัวหรือมีเอฟเฟกต์นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ การที่เป็นเส้นเลือดฝอยนะคะขึ้นตาแบบนี้หรือว่าตาขุ่นช้ำมัวแบบนี้เกิดจากการที่คุณนะคะใช้สายตาหนักมากเกินไปนั่นเองก็ใช้เงินแก้ปัญหาโดยการซื้อในเรื่องของวิตามินหรือว่าอาหารเสริมต่างๆเข้ามาเพิ่มเติมรวมถึงในเรื่องของการที่พักผ่อนสายตาบ้างนะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหม เกณฑ์อุบัติเหตุต้องระวังค่ะเพราะว่าขึ้นมาเกณฑ์อุบัติเหตุถ้าเกิดเป็นในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะมีแน่นอนนะไพ่ขึ้นมาแล้วก็ตำแหน่งสุภาเกณฑ์การเดินทางไกลของคุณไม่ดีเท่าไหร่นะคะตั้งแต่ต้นคลิปที่ครูบอกฉะนั้นเดินทางไปไหนมาไหนโดยเฉพาะในเรื่องของเวลากลางคืนคือหลังตะวันตกดินอะ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปคุณต้องระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ส่วนตำแหน่งสุภาจะขยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไรหมายถึงในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ผู้ใหญ่มีในส่วนของการที่เมตตาอุปถัมภ์ไหมดูแล้วกลางๆแต่ว่าเอาเข้าจริงถ้าเกิดคุณเดือดร้อนพร้อมที่จะช่วยไหมพร้อมที่จะช่วยแต่คุณเนี่ยงัดข้อกับเขาหมายถึงว่าบางทีคุณอาจจะเหมือนกับมีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือบางทีเขาคิดแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยคุณเลยที่จะเลือกที่จะช่วยตัวเองหรือว่าเลือกที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยตัวเองเป็นหลักไม่อยากพึ่งพิงกับใครนะคะส่วนตำแหน่งนี้จะหมายถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนวันเสาร์คะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล้วคุณอาจจะไม่ค่อยได้กราบไหว้เท่าไหร่หรือคุณมีความรู้สึกว่าไหว้ได้แต่ว่าในเรื่องของความเชื่อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ของแบบนี้นะมันพูดยาก แต่ว่าเดี๋ยวครูจะดูให้อย่างหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดทำบุญเสริมนะคะ ทำบุญเสริมเพิ่มเติมนะคะให้ทำเกี่ยวกับอะไรทำเกี่ยวกับในเรื่องของอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์อะไรอุปกรณ์การแพทย์อุปกรณ์การศึกษาให้กับเด็กนะคะหรือว่าตามโรงพยาบาลอันนี้ได้หมดนะคะขอเช็คหน่อยได้ไหมคนวันเสาร์ไหนดูซิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณเพราะไพ่มันขึ้นมานะคะ โอเคในเรื่องของการกราบไหว้ค่ะคุณทำบ้างไม่ทำบ้างคุณทำตามอารมณ์คุณทำตามโอกาสเท่านั้นเองมันเลยทำให้ในเรื่องของการที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาหรือการที่คุณขออะไรบางอย่างแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันอาจจะเกิดจากการที่ว่าคุณไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควรหรือว่าไม่ค่อยดูแลอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งลาภะนะคะตำแหน่งลาภะจะหมายถึงอะไรจะหมายถึงในเรื่องโชคลาภค่อนข้างที่จะยากเลยนะคะขึ้นมาก็ 50-50 นี่แหละแต่ถ้าเกิดเป็นสื่อนำโชคของคุณก็คือเกี่ยวกับที่บ้านนั่นเองเลขที่บ้านอันนี้ขึ้นมาชัดเนาะส่วนเลขนำโชคนะคะสื่อนำโชคบอกไปแล้วเป็นเลขที่บ้านส่วนเลขนำโชคของคุณคืออะไรนะคะ สื่อนำโชค เลข6711ค่ะย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ6711นะคะก็ตามนี้เลยนะส่วนตำแหน่งวินาศก็ไม่มีอะไรค่ะเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจคุณอาจจะมีความทุกข์เกี่ยวกับญาติพี่น้องเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าขึ้นมานะคะเกี่ยวกับคนใกล้ตัวเกี่ยวกับคนที่คุณผูกพันแล้วก็สนิทด้วยทางสายเลือดนะคะเป็นแบบนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดของคนวันเสาร์ค่ะถ้าเกิดยังไม่จุใจค่ะไปเจอกันได้อีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะนะคะส่วนช่องทางนี้ขอด้วยนะคะช่วยกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ครูนิดหนึ่งและเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ